เหล็กแหนบครับผมช่างต้นไนท์นะครับใหญ่ยาวหนักนะครับ เหล็ก SUP9 โบวี่นะครับกาดทองเหลืองด้ามสวยนะครับ YAKSA นะครับ SUP9 นะครับ การจัดการเหล็กดีมั่นใจนะครับเพราะผมตามช่องเขาอยู่แต่เล่มนี้มีปัญหาที่ด้ามมีตำหนินิดหน่อยเพื่อนๆชมที่รีวิวนะครับ3เล่มนี้ขายนะครับราคาอยู่ในรีวิวหมดนะครับผมขอบคุณมากครับ ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับผม มีมีดที่ FC เพื่อนในช่องนะใช้คำว่าเพื่อนในช่องแล้วก็เหมือนจะกลายเป็นเพื่อนกันแล้วนะครับฝากขาย คนนี้นี่น่าจะรอบที่3ที่4แล้วนะครับ โอเคมาดูกันนะครับว่าได้เหล็กอะไรมาบ้างราคาเท่าไหร่นะครับผม3เล่มนะครับตอนนี้3เล่มนะ น่าจะไม่มีส่งมาแล้วล่ะช่วงนี้นะครับผม โอเคเนี่ยแกะไปพร้อมๆกันเลยนะครับมีเล่มหนึ่งจาก YAKSA นะครับถ้าคนที่รู้จักมีดแบรนด์ YAKSA ก็ ใหม่ทั้งหมดนี้ใหม่ไม่เคยใช้นะครับกระดาษน่าจะกรีดกระดาษไปทีนึงมั้งครับ ไม่แน่ใจว่าเล่มไหนเห็นแกบอกอยู่น่าจะเล่มนี้แหละนะครับ แค่ทดสอบคมเฉยๆนะครับเจ้าของเนี่ยนะครับโอเคมาดูสภาพกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกเหล็กนะบอกเหล็กบอกราคานะ โอ้เล่มนี้เนียนแฮะ นะครับไม่มีซองนะครับ ของ YAKSA เล่มเดียวนะที่มีซองนะครับ เมื่อกี้ผมจะบอกให้ตอนที่ผมแกะมีดดูนะ ผมไม่ได้ใส่ถุงมือผมลืมพลาดครับโดนมีดบาดอีกแล้วนะครับ ก็เยอะเหมือนกันต้องติดผ้าเทป2อันอะเลือดถึงอยู่ นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องมีสตินะครับพอดีผม จับมีดไปแล้วก็ดูโทรศัพท์ไปเนาะนะครับโอเคเล่มนี้สวยดีนะครับ เหล็ก SUP9 นี่ก็เหล็ก SUP9 นะครับเล่มนี้เหล็กแหนบนะครับเบื้องต้นก่อนนะ SUP9 ต่างกับแหนบอย่างไรนะครับผม แหนบเนี่ยมันก็ทำมาจากเหล็ก SUP9 นี่แหละนะครับผม แต่แหนบเนี่ยมันก็คือเป็นมีดเขาเรียกว่าเป็นมีดเลยนะ ทำจากเหล็กรีไซเคิลถ้าพูดแบบนี้นะครับ ส่วน SUP9 เนี่ยเป็นเหล็กใหม่ๆที่ออกจากโรงเหล็กโรงงานเลยนะครับผม เอามาทำเนี่ยมันก็เหมือนกับว่าวัสดุที่ใช้เป็นของใหม่ไม่เคยผ่านกระบวนการไม่เคยผ่านการใช้งานไม่เคยผ่านการเอาไปเป็นแหนบนะครับ มั่นใจได้ว่าโครงสร้างภายในเนื้อเหล็กเนี่ยนะครับ น่าจะไม่มีปัญหานะครับ ส่วนแหนบเนี่ยนะครับ ผ่านการใช้งานมาไม่รู้กี่หมื่นกี่แสนโลนะครับแล้วมาทำเป็นมีดเนี่ย ถ้าเกิดจัดการไม่ถึงไม่ดีเนี่ยอาจจะมีปัญหาได้นะครับ แต่เท่าที่ผมตามช่างที่ใช้แหนบเนี่ยนะครับก็เป็นช่างมีชื่อนะครับ โอเคอ่ะมาดูกันนะครับ เล่มใหญ่ก่อนนะครับไม่มีฝักแบบนี้เลยโอ้โหใหญ่มากใหญ่และยาวหนักแหนบนะครับ ราคานะครับ750 บาทนะครับรวมส่งนะครับ เล่มนี้นะครับเหล็ก SUP9 สวยนะครับสไตล์โบวี่นะครับกาด เนียนนะครับ ด้ามเป็นไม้พยุงนะครับพยุงลายอะไรสักอย่างเห็นเขาบอกนะครับ ทำด้ามมาสวยนะครับ คมนะเล่มนี้ 1,050 บาทนะครับ SUP9 นะครับ ส่วนเล่มนี้นะครับเดี๋ยวจะใช้เวลาเยอะหน่อยนะครับเพราะว่าเล่มนี้ต้องให้เห็นรายละเอียดเพราะเล่มนี้แพงสุดนะครับ จากแบรนด์YAKSA นะครับเจ้าของได้มานะครับ 3,990 นะครับตีซะ 4,000 นะ เจ้าของเขาขาย 3,500 นะครับลด 500 นะครับเห็นแล้ว ส่งมาให้ผมขายต่อเลยมีอะไรที่เขาไม่พอใจอ่ะเดี๋ยวว่ากันนะครับเดี๋ยวเรารีวิวกันตามตรงนะครับตามสภาพมีดนะครับคนที่ได้ไปจะได้โอเคและ happy นะครับไม่เหมือนเจ้าของที่ได้ไปแล้วไม่ happy ส่งมาให้ผมขายนะครับ เล่มนี้นะครับ750รวมส่งนะมาดูความ เล่มนี้ทำจากเหล็กแหนบนะครับผม เท่าที่ผมสอบถามเขานะน่าจะ12 นิ้วนะครับ ใหญ่ มากใหญ่และยาวใครชอบใหญ่ยาวหนัก กว้างนิ้วครึ่งนะครับ ส่วนตัวด้าม6 นิ้วกว่าๆนะครับ6 นิ้วครึ่งนะครับ ความหนา เกือบ7 มิลนะครับผมเห็นไหม ขาดไปนิดนึงนะครับ หนามากใหญ่ยาวหนาหนักนะครับ750ใช้งานผมว่าโอเคนะราคาขนาดนี้750 บาทเอาไปใช้งานนะครับ สับกระแทกแต่ว่า แนะนำว่าจะต้องหาฝักดีๆนะครับทำเองนะใช้ฝักท่อ PVC ก็ได้ที่ผมเคยทำให้ดูนะครับ ด้ามไม้ประดู่นะครับย้ำหมุดมาตัวเดียวนะครับผม แต่ตรงนี้รัดมาค่อนข้างลึกนะครับ อบคืนไฟ1รอบที่200องศานะครับใช้เตาควบคุมอุณหภูมินะครับ ผมว่า โอเคนะการอบคืนไฟนะครับแต่ถ้าจะให้ดีนะครับ2รอบอ่ะจะสวยเลยนะครับแต่1รอบก็ใช้ได้นะครับราคาขนาดนี้นะครับผม750 บาทโอเคนะครับมาดูอันนี้ 1,000 บาท 1,050 บาทนะครับ เหล็ก SUP9 นะครับเป็นเหล็กใหม่นะครับ เหล็กที่ไม่เคยผ่านการใช้งานนะครับเอามาทำมีดเลยนะครับสวยเนียนเหมือนกันนะครับ ใบก็ไม่มีรอยเลยนะครับ อาจจะมีตรงนี้เปื้อนยางออกโอเคเช็ดแค่มือลูบก็ออกนะครับ เป็นแค่กาวนะครับคราบกาวคราบกาวนะครับผม เหล็กพวกนี้นะครับ ขึ้นสนิมได้ต้องบอกแบบนี้นะครับผม โอเค จนถึงกาดนะครับ 9 นิ้วครึ่งนะครับ เฉพาะส่วนของคมอ่ะ9 นิ้วนะครับ แต่พอมาถึงกาดเนี่ย9 นิ้วครึ่งนะครับ ด้ามนะครับ 5 นิ้วนะครับผม ผมบอกตรงๆนะ ผมชอบมีดที่มีกาดนะครับ เพราะว่า 1 เนี่ยผมกลัวตรงเนี้ยนะครับ ถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วมือเราหลุดเราพลาดไปโดนเนี่ยนะครับ เข้าเลยนะ ขนาดเมื่อกี้นะผมดูมีดเล่มหนึ่งไม่ใช่เล่มนี้นะ ผมโดนตรงเนี้ย ตรงขอบตรงนี้หน่อยเดียวเองครับ ปึ๊ดเลือดเลยนะครับ จริงๆถ้าช่างทำดีๆมานะครับ ตรงนี้ควรจะลบคมนิดนึงนะครับ เพราะว่า <laughs> คือแบบ สำหรับผมนะครับ โอเค อันนี้เท่าไหร่นะ อ๋อ เมื่อกี้ความยาวไปแล้วใช่ไหม ความหนา โทษทีนะครับ 5 มิลครึ่งนะครับ ก็หนาอยู่นะครับ โบวี่นะครับ เล่มนี้นะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ที่เตาควบคุมอุณหภูมิ 200 องศานะครับ ถ้าดูแบบนี้แล้วนะครับ ใช้งานสับงานฟันไม้ได้ระดับหนึ่งนะครับ คมก็ตั้งคมมาค่อนข้างหนานะครับ โอเคเลยแหละ ใบหนานะครับ แล้วมาปาดคมลงตรงนี้นะครับ เป็น V shape นะครับ งานแคมปิ้งได้นะครับ แต่อย่างที่ย้ำนะครับ เหล็กพวกนี้นะครับ ขึ้นสนิมได้นะครับ เหล็ก แหนบไม่ต้านสนิมนะครับผม ต้านนิดเดียว เอาอย่างนี้ดีกว่านะครับ ใช้ก็ต้องดูแลรักษานะครับ ถ้าสนิมขึ้นแล้วมันลงผิวลึกกว่าพวกแหนบพวกเหล็กตัวอื่นนะครับผม ถัดมานะครับ ไฮไลท์อยู่ที่YAKSAนะครับผม เจ้าของได้มา 4,000 นะครับ 3,990 นะครับ ตีซะ 4,000 นะครับ เจ้าของขาย 3,500 รวมส่งนะครับ ได้มาปุ๊บก็ส่งให้ผมเลยนะครับ มาพร้อมฝักก่อนนะครับ ฝักแน่น เดี๋ยวผมรีวิวฝักให้ดูซองนะครับ ไคเน็กนะครับ ก็ ใช้ได้ แต่สิ่งที่เจ้าของเขาไม่โอเค ไม่ประทับใจ ต้องบอกงี้นะครับ แต่สำหรับเพื่อนที่ดูจะเอาไปใช้งาน มันต้องแยกเป็น2ประเภท 2 แบบก่อนนะครับ 1 เรื่องการจัดการเหล็กของYAKSAเนี่ย ผมตามช่องเขาดูช่องเขาอยู่เหมือนกันนะครับ ถือว่า โอเคมากๆนะครับ ใช้เตาควบคุมอุณหภูมิทุกขั้นตอนนะครับผม แล้วก็YAKSAเนี่ยมีความเข้าใจเหล็กหลายๆเบอร์มากๆเลยนะครับผม ทำมีดดีๆออกมาเยอะนะครับ แต่บางเล่มมันอาจจะมีตำหนิก็เป็นไปตามนั้นนะครับ อย่างเช่นเล่มนี้ที่เจ้าของได้มามีตำหนินะครับ โอเค ใบ นะครับเป็น full tang นะครับคนเอาไปใช้งานสับงานกระแทกดีแน่นอนนะครับ YAKSA จากการเหล็ก เท่าที่ผมดูนะ ดีเลยแหละดีมากๆเลยแหละนะครับระดับหนึ่งเลยนะครับ แต่ว่าเล่มนี้มีตำหนิตรงไหนนะครับเพื่อนๆดูตรงด้ามนะครับ เห็นเหล็กตรงนี้ไหมครับว่า มันจะมีช่วงที่เหล็กมันถูกปาดหายไปนะครับด้วยเหตุผลอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ แต่ว่าเขาก็อัดไม่รู้ว่าเป็นซีเมนต์หรือว่าเป็น อีพ็อกซี่หรืออะไรสักอย่างแข็งมาแล้วนะครับส่วนตัวด้ามเนี่ยนะครับเป็น ไมกาต้านะครับ หมุดที่ย้ำนะครับอาจจะมีดูมีตำหนินิดนึงนะครับไม่เรียบนะครับอย่างเช่นหมุดตัวนี้นะครับถ้าเพื่อนๆดูนะ มันจะ นูนๆขึ้นมาหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็นูนๆลูบมาแล้วมือเนี่ยติดโดนที่หมุดหมดเลยนะครับผม ตรงนี้นะครับไม่รู้ว่าใช้อะไรเลื่อยนะครับก็กินลงไปในหมุดเห็นเป็นรอยนะครับผมพวกนี้นะครับ คือย้ำหมุดมาหลายจุด1 2 3 4 5 6 จุดแน่นหนาแข็งแรงแน่นอนไม่มีผลกับการใช้งานนะครับ บอกเลยว่าไม่มีผลกับการใช้งานแต่แค่มีผลทางด้านจิตใจแค่นั้นเองนะครับคนที่ซื้อไปเจ้าของคนแรกนะที่เขาส่งมาให้ผมขายต่อนะครับ YAKSA 2214นะครับอันนี้ไม่รู้ปีหรืออะไร 2000 เล่มที่มั้งหรืออะไรไม่รู้ครับรหัสนะครับ ก็ Made in Thailand นะครับผม นะครับ โอเคมาดูความยาวนะครับ เหล็กตัวนี้นะครับใครเอาไปใช้แคมปิ้งงานสับงานกระแทกนะครับเหนียวนะครับรักษาคมดีระดับหนึ่งนะครับเหล็ก SUP9 นะครับ10 นิ้วนะครับ แล้วก็นี้2 นิ้ว 2 หุน นะครับ ด้าม 5 นิ้วครึ่งนะครับ จังหวะจับ ใช้ได้ท้ายบานนะครับกันลื่นนะครับดูที่ท้ายนะครับท้ายมันจะบานๆนะครับกันลื่นได้หลุดได้นะครับตรงนี้ก็บานมารับกับมือนะครับ โอ้แต่พอดูอย่างนี้ เขาเรียกว่าอะไรนะ ด้ามสองข้างเนี่ยนะครับ มันไม่ balance กันดูรู้เลยนะครับฝั่งนี้จะหนากว่าฝั่งนี้จะบางกว่านะครับถึงว่าเจ้าของเขาไม่โอเคนะครับ นี่ผมมารีวิวแบบนี้ก็ไม่รู้จะขายให้ได้หรือเปล่านะแต่เราต้องพูดกันตรงๆนะครับ ไม่งั้นช่องผมก็เสียนะครับ ดูนะครับเอาไปใช้งานนะครับไม่ ก็ได้ลดไป500นะครับปัญหามีที่ด้ามอย่างเดียวส่วนเรื่องการเหล็กการจัดการเนี่ยไม่น่ามีปัญหานะครับ ฝักนะครับ แน่นได้ยินเสียงไหมครับแน่นเลยนะครับปลอดภัยนะครับ มาแบบนี้นี่ปลอดภัยแน่นอนนะครับ คลิปนะครับร้อยเข็มขัดนะครับปรับได้2แนวนะครับใส่แนวตั้งเนี่ยนะครับหรือว่าจะแนวขวางแต่แนวขวางนี่ผมว่าน่าจะยากหน่อยเพราะมีดมันหนักนะครับ ก็อาจจะพอได้นะครับ ก็แล้วแต่คนชอบนะว่าจะติด แนวไหนกับเข็มขัดนะครับ มาพร้อมฝักนะครับ 3,500 นะจากราคา 3,990 นะครับรวมส่งนะครับผม YAKSA นะครับ ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ไม่เคยใช้งานนะครับ เพื่อนฝากขายนะครับ เพื่อนจริงๆคนนี้เป็นเพื่อนที่ทำงานผมด้วยนะครับ โอ้มีรอยเยอะนะครับที่ด้าม มีตำหนิเยอะนะครับตรงนี้ก็เป็นรอยนะครับน่าจะเป็นรอยปาดหรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ เห็นไหมครับดูดีๆนะครับ ลด ค่ามีตำหนิที่ด้ามไป500นะครับ ใบเหล็กดีใช้งานได้แน่นอนมั่นใจเรื่องการจัดการเหล็กของYAKSAมั่นใจนะครับแต่เล่มนี้มีตำหนิแค่ที่ด้ามนะครับผม ก็น่าจะประมาณน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับไม่มีอะไรตกหล่นนะ คือที่ผมต้องรีวิวให้ครบถ้วนเพื่อที่ว่า ได้ไป ก่อนตัดสินใจรู้แล้วว่ามันมีปัญหาอะไรนะครับผมได้ไปจะได้ไม่ว่ากันนะครับ เล่มนี้ 1,050 บาท ไม่มีฝักนะครับมีตำหนิตรงไหนไหมผมก็ลืมดูเนี่ย ตรงด้ามตรงนี้เป็นรอยอะไรนิดนึงที่ไม้ไม่รู้เห็นไหมขาวๆจะเป็นลายไม้หรืออะไรก็ไม่รู้นะครับ โอเคเนียนดีนะครับรูดนี่ไม่สะดุดนะครับอาจจะสะดุดนิดนึงนะครับแต่ก็ยังเนียนนะครับ ต่อไม้มากับกาดนี่มันเนียนมากเลยนะครับ โอเคเข้าด้ามก็สวยนะครับ ใช้ได้เลยนะครับผม ช่างแม็กขอนแก่นนะครับช่างแม็กขอนแก่นนะครับ SUP9 นะทำไมเขาไม่ตีแบรนด์ของเขานะครับจะได้รู้นะครับ ส่วนคนนี้นะครับช่างต้นไนท์นะครับเนี่ยครับ ต้นไนท์นะครับ ใหญ่ยาวนะครับ750นะครับ ใช้เตาควบคุมอุณหภูมิราคาขนาดนี้ผมว่าโอเคแหละควรเอาไปใช้นะครับ ชอบใหญ่ๆหนักๆนะครับได้เลยนะครับผม อบคืนไฟ2รอบนะครับเว้ยโทษ1รอบเล่มนี้1รอบโทษทีนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องมีดและขวานนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ